สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูงานปูนปั้นนะครับผมกับทีมงานช่างมืออาชีพนะครับวันนี้ อยู่ที่ ทางเข้าโรงเรียนบ้านตะเคียนนะครับตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้กำลังทำป้ายนะครับปูนปั้นนะครับลายไม้นะครับอย่างสวยงามอลังการงานสร้างนะครับผมช่างมีผลงานมากมายนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมภาษณ์กับช่างนะครับว่าตรงนี้นะครับทำงานลักษณะยังไงแบบไหนบ้างนะครับ มาชมนะครับตอนนี้เจ้าของอยู่ข้างหน้าครับผมช่างอยู่ข้างหน้าเลยนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันหลายคลิปนะครับช่างครับผม
ครับ
อ่าให้ให้ช่างแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับผม
ผม ช่างดวนลายไม้ครับหรือที่จริงก็ ชัยรัตน์อุดหนุนครับ
โอเค
เป็นช่างปั้นลายไม้ครับ
อ๋อ
ครับผม
อันดับแรกขอเบอร์โทรไว้ก่อนเผื่อใครสนใจครับขอเบอร์โทรไว้ก่อนเลย
อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้าหกหกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดสองครับผม
ครับใครสนใจก็โทรมาได้ครับผมช่าง
ครับผม
นี่ครับวันนี้เรามาดูอันนี้คืองานอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อ๋อตอนนี้เป็นงานตั้ง ป้ายโรงเรียนครับผมเป็นขอนไม้ครับ
อ๋อ
เป็นขอนไม้แล้วก็มีป้าย
ครับ
เป็นไม้เดิมครับผม
อันนี้โจทย์ตอนแรกก็คือเป็นเป็นไม้เดิมเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นไม้เดิมครับ
ไม้เดิมให้
เป็นป้ายเดิม
อ๋อ
แล้วเราก็มาทาสีใหม่ครับ ทาสีใหม่ทุกอย่างครับตอนแรกก็มันออกสภาพเก่าครับ
ครับ อ๋อ
เดิมๆนี่ก็ทาสีเคลือบไม้ใหม่
ครับ
แต่ตัวนี้ก็ เป็นท่อปูนครับผมทำมาจากท่อปูนท่อแปดสิบครับ
ครับ อ๋อเอามาวางต่อกันใช่ไหมครับ
แปดสิบ วางต่อกันแนวตั้งครับสองท่อน
ครับผม
ครับผมแล้วก็ ก็เท footing ครับเบื้องต้นเท footing ก่อนรองรับการทรุดตัวครับผม
อืมครับผม
แล้วก็เอาท่อวาง แล้วก็ ใส่ตะแกรง
โอเค
คลุมตะแกรงครับกัน กันไหนช่วยให้มันเซ็ตให้มัน ปูนเกาะตัวครับผมให้มันติดครับไม่ให้มันหลุด
อืม ครับผม
เพื่อความ มาตรฐานครับไม่ให้มันหลุดครับ
ครับ อืม
ข้างบนก็เป็นท่อแล้วก็ใช้ปูนเท เทไม่ให้มีรูตรงปากท่อครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือเทตัวนี้จะเป็นตันเนาะนี่นี่แบบนี้เลยครับ
ครับ ครับผมผมเทปิดครับเหมือนเราทำ
อืม
คล้ายๆทำซิงค์ครับ
ครับผม
ก็ ก็ตอนนี้ก็ขั้นตอนการทาสีครับผม
อ๋อก็ก็คือหลังจากที่เราอ่าใส่ลวดตะแกรงอะไรเสร็จเนาะเราก็ทำการฉาบเนาะ
ครับ ครับปั้นครับ
ปั้น
ครับ
อ๋อ
ปั้น ปั้นลายครับ
อย่าง ครับสำคัญสุดคือลายนี่คือจินตนาการเอาหรือว่าวาดแบบในก่อนลายครับผมแต่ละลายต่าง
ก็ก็มันจะไปตาม ไปตามอารมณ์นะครับ
อ๋อ
ครับผมว่า มันจะภาพจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวช่างจะออกแบบให้ครับ
ครับผมแล้วแล้วอย่างโรงเรียนเขากำหนดไหมว่าอยากได้ลายประมาณนี้ไหมเขากำหนดไหมครับ
อ๋อไม่ครับส่วนมากที่ทำก็ เขาจะให้ทางช่างออกออกลายเองครับ
อ๋อก็คือใช้จินตนาการเลยเนาะ
ใช่อาจจะขอเพิ่มเป็นตาเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆครับเพื่อจะใส่
อ๋อ
ต้นไม้ครับเป็น
อ๋อ
เป็นต้นอะไรที่ไม่ไว้ประดับครับ
อ๋ออย่างอย่างตัวนี้โรงเรียนเขาอยากได้ที่ใส่ต้นไม้อ๋อก็เลยทำให้
ครับเป็นวางพวก เหมือนคล้ายๆ ครับคล้ายๆกล้วยไม้คล้ายเลยครับ
อ๋อ เอากล้วยไม้มาใส่
ครับ
อืม <laughs> นะครับผมนี่นี่นี่ไอเดียสวยมากเลยครับผมไอเดีย
ครับพอดีช่างเขาไอ้
เดียเยอะมาก
ครูเขาอยากได้โจทย์แบบนี้ครับ ก็เลยทำให้
อืม อันนี้ก็คือเป็นโจทย์ของโรงเรียนนะครับเขาอยากได้ที่วางกล้วยไม้ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้นะครับ
วางพวกต้นไม้พวกไม้ ไม้ที่มันแปะข้างๆต้นไม้นะครับ
อืม ครับผม อ่าพอปั้นลายเรียบร้อยนะครับก็จะทำการนะครับ ทำการ
ทาสีรองพื้นครับผม
สีรองพื้นเนาะ
ครับ
และอย่างลายพวกนี้ก็คือทำการขูดเอาใช่ไหมครับลายพวกนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้เป็นขูดเอาครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นซ้ำรอบสองนี่เป็นลายนี้เป็นซ้ำรอบสองครับเหมือนเราขูด
ครับ
ใช้เหมือน พี วี ซี เราขูดเป็นลายก่อน
อืม
แล้วก็มาแต่ง แต่งให้เป็นรอยลึกครับ
ครับผม
ก็ขีดไปตาม ตามอารมณ์ครับตาม <laughs> ตามที่เราเคยทำมาครับเป็น
อ๋อ ครับ ใช้จินตนาการใช้ศิลปะเลยเนาะอืม
ใช่ครับเป็นเหมือนไม้ที่เราดูตามไม้จริงเอาครับ
ครับผมในในส่วนนี้คือจะเป็นตัวอะไรตัวเปลือกหรือว่าอะไรครับ
เปลือกครับเหมือนเปลือกติดนิดหน่อยครับ
อ๋อเหมือนเปลือกเลย อ๋อมีเปลือกด้วยนะครับ
ครับเป็นเปลือกติดนิด
แล้วอย่างตัวนี้แหละครับผมอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตอนนี้ก็เป็นเหมือนตามันครับตาที่ว่าเน่าๆที่ว่าเขาออก
เหมือนตา
ที่ว่าจะออกกิ่งมันออกไม่ได้ครับมันมันก็
อืม
มันเป็นเปลือก ครับผม
ครับ
มันมัน มันออกไม่ได้ตรงนี้
ครับ
<laughs> เป็นตาครับ
อืมนี่ครับทุกอย่างมันเป็นศิลปะหมดเลยเนาะ
ครับผม
อืม นี่ครับพอพอจากนั้นก็ทาสีรองพื้นนะครับ
ครับรองพื้น
สีรองพื้นนี่ใช้สีอะไรครับผม
ก็สี ถ้าที่ใช้ประจำก็เป็นสีไอ สีรองพื้นปูนใหม่ครับสีขาวครับ
อ๋อสีขาวเลยเนาะ
ครับผม
อืม ทาสีรองพื้นก็คือทาให้หมดเลยนะครับ
ครับผมทาทั่วเลยครับทา
ทาทั่วเลยนะครับ
แล้วค่อยมาทำ แต่งตาเอาครับเป็นสีดำ
อืม ครับผมอย่างอย่างสีรองพื้นนี่คือเราจะทาประมาณกี่รอบครับกี่เที่ยวครับ
รอบเดียวครับ
รอบเดียวอ๋อ
สีรองพื้นรอบเดียว
ครับผม
สี สีจริงก็สองรอบครับ
สีจริงสองรอบนะครับสีจริงนี่เป็นสีแบบไหนครับสีที่ทาตัวนี้ครับสีจริงตัวนี้ครับ
เป็นสีสีไอ ก็เป็นอันนี้เป็นเป็นลายเขาเรียกว่าโทนมะฮอกกานีครับ
อ๋อสีโทนฮอกกานีเนาะ
มะฮอกกานีครับ
อืมก็แปลว่าสีคือมันเป็นสีที่ผสมเรียบร้อยเราไม่ต้องมาผสมเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ผมมาผสมเพิ่มให้มันให้มันเข้ากับตอนนี้ครับ
อ๋อให้เข้ากับไม้ไม้จริงข้างบนนะครับ
ใช่ครับธรรมดามะฮอกกานีมันจะออกแดงอันนี้แต่อันนี้ผม มาผสมเองครับ
อ๋อครับครับผม
ให้มันมันให้มันเข้ากับตัว
อืม
ตัวไม้จริงครับ
อ๋อให้มันเข้ากันได้เนาะ
ครับ จะให้ไม่ให้มันลอยมากครับ
อืม ครับผม
ให้มัน balance กัน
อืม
ครับโจทย์ตัวนี้ครับ
นี่ครับผมก็กำลังช่วยกันทานะครับ
ครับก็
อย่างสวยงามเลยนะครับผมก็ทาเที่ยวแรกนะครับอันนี้อันนี้เที่ยวแรกนะเดี๋ยวกำลังจะเริ่มเที่ยวสอง
ครับหลังเที่ยวสองจะเริ่มจะเริ่มครับ
ครับผมนี่ฮะอลังการงานปั้น
ถ้าเที่ยวสองมันจะเงาครับตัวนี้เป็นสีเคลือบเงาครับ
อืม ครับผม
มันจะเงาในตัวครับเป็นสีเงา
อืม ดูครับ
ครับ
สวยงามมากนะครับผมป้ายทางเข้าโรงเรียนบ้านตะเคียนนะครับ
รอบ รอบสองมันจะดูเด่นขึ้นมาครับมันจะดู
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คือทารอบสองเลยครับ
ครับ
ก็จะเห็นความเด่นเนาะ
เด่นแล้วมันขึ้นเงาครับ
ครับจะขึ้นเงาเลย
มันจะเงาในตัวสีนี้ครับ
อืม อย่างสีนี้ทนไหมครับถ้าทานี่คืออยู่ได้ได้ประมาณกี่ปีครับสีมันจะซีดครับ
อ๋อที่ทำมา หน้าวัดก็ประมาณหกห้าหกปีแล้วครับยังยังทนอยู่ครับ
อ๋อหกปีนี้ ยังยังเหมือนเดิมไหมครับ
ยังเหลือเดิมครับ
โอ้เป็นสีที่ทนมากเลย
ถ้าเราเราไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นครับคือทนนะครับ
ครับผม อืม
มันเป็นสีมันสีพลาสติกครับ
อ๋อครับผม
มันมันจะทนครับ
ทนมากเลยเนาะ โอ้ดู
ยิ่งยิ่งนานยิ่งมันดูเข้มครับ
ครับ อืมดูครับท่านผู้ชมจะดูออกไหมครับอันนี้จะเป็นปูนนะครับที่ปั้นนะครับอ่าส่วนข้างบนนี้จะเป็นไม้จริงนะครับอ่าดูดูกันออกไหมครับว่าไหนปูนไหนไม้จริงนะครับ
เจ็บ
กลมกลืนเข้ากันเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
ครับผม
ก็นะครับใครสนใจมาดูก็มาดูได้นะครับตรงนี้ก็ทางเข้าโรงเรียนบ้านตะเคียนตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
หน้าหน้านะครับ
เนี่ยดูดูทางเข้าตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะทางเข้าบ้านบวรรัตน์นะครับผมไปบ้านตะเคียนนะครับผมตรงนี้เลย
อยู่ติดถนนใหญ่ครับผม
ติดถนนใหญ่สองติดถนนใหญ่ลำดวนสังขะนะครับผม นี่ครับติดตรงนี้เลยนะครับทางเข้าตอนนี้กำลังสร้างสี่เลนใหม่ครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับทางเข้านะครับผมอ่าสำหรับผลงานนะครับถ้าใครสนใจอยากเห็นผลงานของช่างนะครับมีทำที่จังหวัดไหนบ้างแนะนำให้ดูหน่อยครับมีทำที่ไหนบ้างครับ
อ๋อที่ ตอนนี้ก็ไปก็พี่โคราชครับที่ปากช่องครับอำเภอปากช่อง
ครับผม อืม
ครับผมที่ไปมาทำนานนะครับประมาณ ไปประมาณห้าเที่ยวแล้วครับ
ครับผมทำอะไรครับปากช่องครับ
ปากช่องเป็นบ้านครับเป็นบ้าน บ้านสองชั้นครับจากบ้านโล่งๆก็ได้ตกแต่งให้มันเป็น
อ๋อ
เป็นข้างล่างก็เป็นลายไม้หมดเลยครับ
ครับผม
ลายไม้แล้วก็กำแพง
อืม
รั้วไอ้กำแพงหน้าบ้านรั้วรอบแล้วก็ลานจอดรถ
ครับผม
ที่นั่งเล่นครับคือทำทุกอย่างครับ
อ๋อก็คือทำได้หมดเลยเกี่ยวกับลายไม้ต่าง
ครับแล้วก็พวก จัดสวนครับ
ๆครับผม
เป็นเป็นเหมือนฟุตบาทครับจัดสวนเป็นไม้ขอนไม้นอนครับ
อ๋อ ครับ แล้วยังแถวบ้านเรานะครับแถวบ้านเราทำอะไรบ้างครับผมที่เห็นผลงาน
เป็น แถวบ้านเราก็ที่ผ่านที่เพิ่งเสร็จมาก็ที่โรงเรียน ชุมพลครับ
ครับ
โรงเรียนมัธยมชุมชุมพลบุรีครับ
อ๋อครับผม
ชุมพลวิทยาสรรค์ครับ
ครับ
เพิ่งเสร็จครับ อันนี้ก็ทำทำเยอะเหมือนกันครับที่โรงเรียนครับทำ
อ๋อ ครับ
ไปสามรอบแล้วครับ
อ๋อ
รอบโดมแล้วก็ อาคารประชุมแล้วก็ฐานพุทธรูปครับ
ครับ
เป็นรั้วพระพุทธรูปด้วยครับ
อืม
ครับผมก็เพิ่งเสร็จมาก็มาต่องานที่นี่เลยครับ
อ๋ออ่ะอย่างใกล้ๆนี้ครับมีทำอะไรบ้างทำวัดที่อะไรบ้างครับ
วัดครับวัดเนี่ยวัดใกล้ๆบ้านเรานะวัดตะเคียนบวรรัตน์ครับ
อ๋อมีวัดด้วยนะครับผม
ครับข้างในครับ เพิ่ง
อืม
เพิ่งเสร็จไปครับ
ครับทำวัดทำศาลาเอาเป็นว่าผลงานเยอะแยะมากมายนะครับอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็โทรมาติดต่อช่างได้เลยครับผมอยากทำงานนะครับอยากอยากได้งานแบบไหนก็ลองคุยกับช่างดูนะครับผม
ครับ คุยรา คุยราคาได้ครับ
ครับคุยราคาได้นะครับเนาะช่างอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเนาะ
อยู่อยู่บ้านโคกสะอาด
บ้านโคกสะอาด
ตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม ครับผมติดต่อได้เลยนะครับงานสวยๆแบบนี้ครับผม
ครับ
อ่ะอย่างสีก็จะเป็นช่างคือจะจะหามาเลยใช่ไหมครับ
ถาม ครับสีนี้มันเป็นมันมันมีเฉพาะครับ
อ๋อเป็นสีเฉพาะ
มัน ใช่ครับมันมีร้านเขามีแค่ร้านเดียวครับในบ้านเราครับ
อ๋อ ครับผม
ซื้อได้ที่เดียวครับ
อืม
เพราะว่ามันหาซื้อทั่วไปไม่ได้
ครับผม เนี่ยก็โทรมาคุยเลยครับดูครับงานสวยๆครับใครผ่านมาผ่านไปก็ต้องมองครับว่ามันคืออะไรข้างหน้านะครับ
ครับ
กลมกลืนมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะมีการปลูก
นี่ฮะ
เดี๋ยวคุณครูเขาจะปลูก หญ้าเพิ่มเลยครับมันจะได้ดูความสวยงามครับแต่งเติม
อ๋อ ก็แปล แล้วตอนนี้คุณครูจัดสวนเนาะปลูกหญ้าก็จะเป็นสีเขียวตัดด้วยกับลายไม้
ครับผม ครับ ครับมันจะตัดกันครับ
ครับผม เนี่ยกำลังสวยงามเลยนะครับ
ครับผม
มาดูช่างกำลังทาสีนะครับ อันนี้ก็ทาสีรอบสองเนาะ
ครับผม
เนี่ยก็จะไล่ทา แบบนี้เลย
นี่ อันนี้รอบสองครับ
ครับ การทาสีนี่มีเทคนิคยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ พยายามสีตัวนี้มันจะมันจะแห้งไวครับก็อย่าให้มันเยิ้มครับ
ครับ อ๋อ
ถ้าเยิ้มแล้วก็ต้องรีบปัดนะครับถ้าไว้นาน มันมันจะมันจะแห้งไวครับสีพวกนี้ครับ
ครับผม
ประมาณยี่สิบนาที
อ๋อ
ก็แห้งเลยครับ
ครับ ใช้ในส่วนการทานี่คือเราจะใช้กาพ่นได้ไหมครับหรือแบบไหนดีกว่าครับ
กากาพ่นก็ได้ครับแต่ว่ากาพ่นมันจะมันจะจางครับ
จางอืม
มันมันจะไม่ไม่ออกเข้มเหมือนทาแปรงครับ
อืมครับผม
มันมันจะเข้าตามซอกตามอะไรจะ
ครับ
จะนะมันจะลายมันจะไม่ค่อยออกครับถ้าถ้าเราพ่น
ครับ
ถ้าเราทาทามือมันจะเข้าตามร่อง มันจะดูเหมือน ตัวนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีทาสีดำ เพิ่มเป็นแรงเงาเหมือนคล้ายๆเงี้ยครับ
อ๋อก็คือจะเอาสีดำตัดข้างใน
ครับเดี๋ยวจะเอาสีดำมาขีดขีด
อ๋อ ครับผม
ให้มันเป็นให้มันเป็นรอยแรงเงาเพิ่มอีกนิดนึงครับ
อ๋อครับครับ
เพิ่มแรงเงาครับ
นี่ฮะ
ครับผม
เนี่ยงานสวยงามครับผมผลงานมืออาชีพนะครับใครเห็นก็อยากได้นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับเผื่อใครสนใจ
อ๋อศูนย์แปดห้าหกหกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดสองครับ
ครับช่างอะไรนะครับผม
ช่างดวนลายไม้ครับหรือหรือชื่อจริงก็นายชัยรัตน์อุ่นหนุนครับ
ช่างดวนลายไม้ ครับผม
ครับผมติดต่อได้ครับ
ติดต่อมาได้เลย ครับผมกับผลงานสวยๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเสร็จวันนี้เนาะ
ครับผมนี่ก็เสร็จแล้วครับ
อืม
ประมาณชั่วโมงก็เสร็จหนึ่งครับ
อ๋อเนี่ยช่วยงานช่วยกันแป๊บเดียวนะครับผม
ครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
<laughs> ต้องดูอากาศด้วยนะครับอากาศเต็มใจเราก็ทำงานได้สะดวกครับ
ครับ พอโดนฝนไม่ได้ครับพวกนี้
อืม เนี่ยทำงานต้องดูพยากรณ์ครับไม่ว่าจะทำนาทำอะไรต่างๆนะครับต้องดูพยากรณ์เหมือนกันนะครับ
ครับ
ทาสีก็ต้องดูพยากรณ์นะครับว่าฝนจะตกไม่ตกนะครับ มาดูรอบฝั่งนี้นะครับ มาดูทุกด้านเลยครับผม มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม แบบนี้เลยครับ เนี่ยนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นงาน
ไหนไม่ยายไม่กำลังอัดเลยเนาะ
ครอบครัวนะครับผมช่วยกันทำนะครับ
กำลังอัด
ทำแบบครอบครัวนะครับผม เนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานฝีมือนะครับผมไม่ใช่ใครจะทำได้นะครับเป็นงานฝีมือนะครับที่ต้องใช้ประสบการณ์ นะครับประสบการณ์ในการทำงานนะครับผม เนาะ
ก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันครับ
อ๋อลองผิดลองถูกจน
ครับ
อ่าได้งานที่ดีนะครับเนาะถ้าเราไม่ลองอะไรมันก็ทำไม่เป็นเนาะต้องลองไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ลองครับตัวไหนสวยแล้วก็เอามาเสริมครับ
ครับผม นี่ฮะสวยไหมครับผม ทาสี รอดูตอนแห้งนะครับแห้งก็จะเริ่มเข้มก็จะเริ่มสวยกว่านี้ครับผม นี่ฮะ ทาไปดูไปครับผมสวยงามนะครับใครที่ขับรถไปตรงนี้ก็จะมองนะครับเห็นป้ายนะครับก็จะมองเห็นความสวยงามนะครับ โดดเด่นเลยครับผม แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย โอเคก็เนี่ยสุดท้ายให้ให้ช่างฝาก ผลงานนะครับผมใครสนใจก็อ่าติดต่อยังไงบ้างครับ
อ๋อ สนใจก็ติดต่อได้ครับถ้าแถวบ้านเราก็ เบอร์โทรโทรโทรหาถามได้ครับถามราคาได้ก่อนครับ
ครับผมเนาะว่าบอกราคาก็คือราคามันตามพื้นที่เนาะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับค่าเดินทางไปมาเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าตามตามเนื้องานตามพื้นที่แล้วก็ตามความยากความง่ายด้วยครับ
ครับผม
คุยกันได้ครับ
อืมก็คือทำได้ทุกที่ไม่จะเป็นวัดโรงเรียนสถานที่ต่างๆราชการทำได้หมดเลยเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ก็ก็ทำก็ทำหลายที่แล้วครับก็ได้แล้วครับ
อืม นี่ฮะอยากดูผลงานก็มีเยอะเลยครับโทรสอบถามได้ครับเผื่อใครที่อยู่ใกล้พื้นที่ที่ช่างทำนะครับก็โทรสอบถามได้เลยนะครับผม
ครับ ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม
ครับ
เนี่ยโอเควันนี้ก็ขอบคุณช่างนะครับที่ให้มาชมนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปรีวิวที่ใหม่นะครับเผื่อมีตรงไหนนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอโชคดี